สหรัฐและฮูตีในเยเมนบรรลุข้อตกลงที่จะหยุดยั้งการโจมตีทางอากาศของอเมริกาต่อกลุ่มดังกล่าว หลังจากกองกำลังติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านตกลงที่จะยุติการโจมตีเรือของสหรัฐในทะเลแดง ประธานาธิบดีทรัมป์และผู้ไกล่เกลี่ยชาวโอมานกล่าวเมื่อวันอังคาร เปิดเผยข่าวการสงบ
Uh, we had some very good news last night.
ศึกระหว่างการ ประชุมที่ห้องโอ
The Houthis have announced that they are not,
วัลออฟฟิศกับ นายกรัฐมนตรีของแคนาดา
or they've announced to us at least, that they don't want to fight anymore.
ซึ่งทำให้เจ้า หน้าที่กระทรวงกลาโหมของเขาเอง ประหลาด ใจเช่นกันแม้ว่าเขาจะอ้างว่าประสบความสำเร็จ
They just don't want to fight. And uh, we will honor that.
แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าสหรัฐบรรลุเป้าหมายในการหยุดยั้งกลุ่มฮูตีจากการขัดขวางการเดินเรือระหว่างประเทศ
And we will, uh, we will stop the bombings. And uh, they have
หรือไม่ ทรัมป์กล่าวว่าพวกเขาไม่อยากสู้รบ
capitulated, but more importantly, they, uh,
และเราจะให้ เกียรติและหยุดการทิ้ง ระเบิด
we will take their word.
พวกเขายอมแพ้แล้ว แต่ที่สำคัญกว่า
They say they will not be blowing up ships anymore.
นั้น เราจะเชื่อคำพูดของพวก เขา
And that's what the purpose of what we were doing.
พวกเขาบอกว่าจะไม่ทิ้ง ระเบิด เรืออีกต่อไป
So that's just news we just found.
รัฐมนตรีต่างประเทศโอมาน บาเดอร์ อัลบูไซดี กล่าวว่าประเทศของเขาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อตกลงในอนาคตทั้งสองฝ่ายจะไม่โจมตีกันเอง รวมทั้งเรือของสหรัฐในทะเลแดงและช่องแคบบับอัลมันดาบ อย่างไรก็ตาม นายอัลบุไฮตีกล่าวว่ากลุ่มฮูตีจะยังคงปฏิบัติการทางทหารต่อไปจนกว่าอิสราเอลจะยกเลิกการปิดล้อมฉนวนกาซา ไม่ว่าจะต้องเสียสละอะไรก็ตามคำกล่าวของเขายังไม่ชัดเจนว่ากลุ่มฮูตีจะหยุดโจมตีเรือลำอื่นในเส้นทางเดินเรือสำคัญนี้หรือไม่